7865 นะคะ 7865 งานกระปุกค่ะคุณพี่ ความกว้างฐานอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่ง ความสูง 5 นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะอยู่ที่
9 นิ้วครึ่ง
3 นิ้ว
นิ้วครึ่ง
สูง 5 นิ้วครึ่ง สูง 5.5 แล้วก็หนา 3 นิ้วค่ะ สำหรับรุ่นนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 4,000 บาท ราคา CF คือ
It's นิ้วครึ่ง
2,690 บาทเนาะ และลักษณะไซส์งานของเขาเนี่ยจะเป็นงานไซส์แบบเล็กๆกระทัดรัด น่ารักมาก และซิปของเขาเนี่ย รูดมาได้ยาวจนถึงเกือบฐานกระเป๋าทำให้ปากกระเป๋ากว้าง ใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะคะ สำหรับรุ่นนี้ช่องใช้งานเยอะมากนะคะสำหรับงานไซส์เล็กทรงกระปุกแบบนี้เนาะงาน 9 นิ้วครึ่ง ใส่กระเป๋าสตางค์ไซส์ 7 นิ้วครึ่งได้ค่ะคุณพี่ช่องใช้งาน ด้านหน้ามี2 pocket ตามด้วยด้านหลังมีอีก1ช่องซิป ด้านหลังด้านนอกเลยมีอีก1ช่องซิป ด้านหน้าสุดเป็นช่องล้วงกระดุมแม่เหล็กแบบนี้ คุณพี่ทุกช่องทุกชั้นสามารถใส่ของได้แบบจุใจเนาะนะคะ กระเป๋าสตางค์ยาว 7 นิ้วครึ่งค่ะ ใส่ลงไปแล้วเป็นลักษณะประมาณนี้รูดซิปปิดได้นะคะสบายเลยนะทรงน่ารักตัวนี้คือถือหรือคล้องแขนก็น่ารัก มีสายสะพาย cross body ให้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้สะพายคล้องแขนหรือหิ้วก็น่ารักเลยทั้ง 3 ลุคเลยนะคะ 7865 ค่ะคุณพี่ ราคาป้าย 4,000 ราคา CF 2,690 บาท สีที่เพิ่งเข้าคือมีให้เลือกเยอะมากสำหรับล็อตนี้นะคะ มีสีให้เลือกแบบจุใจเลยนะ คุณพี่ใบที่กัญญา present อยู่นะคะคือ 7865 ส้มนะคะ ใครอยากได้นะคะ ใครที่จะ CF ในไลฟ์สดเลย ใครที่ดูอยู่ทาง Facebook นะคะ พิมพ์ขึ้นมาในคอมเมนต์ รหัสติดกับสีที่ต้องการได้เลย ระบบเปิดบิลอัตโนมัติ อย่าลืมทักแชทก่อนนะคะ รหัส 7865 ค่ะ ส้มค่ะคุณพี่ 7865 แดงค่ะ สีที่ 2 7865 ค่ะ เหลืองค่ะ แดงคุณพี่ เดี๋ยวหยิบผิดใบ แดง โอ้โห คุณพี่ แซ่บมากนะคะ คุณพี่เอาสีสดๆไปใช้นะคะกัญญาเชียร์ 7865 ค่ะ ชมพูค่ะ ชมพูสายหวานค่ะ คุณพี่ ตามด้วยทะเลค่ะ สีทะเลนะ สีถัดไปค่ะคุณพี่ ม่วงค่ะ โทนสีสุภาพนะคะ ตามด้วยกากีค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ สีสุดท้าย สี ดำคุณพี่